พอเรากลับมาฟื้นฝีมือเราอ่ะจะทำเบเกอรี่เล็กๆน้อยๆปุ๊บเนี่ยเราก็ไปงานยากเลย ตอนนั้นเขาก็จะฮิตเป็นแบบน้ำตาลปั้นฟองดอง
อ่าฮะ
รู้จักเนาะที่มันเป็นเค้กปั้นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้จักครับ
เอารูปที่เราทำเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มกลุ่มอื่น
อ่าอ่าอ่า
กลุ่มอื่น ตอนนั้นเรายังไม่มีกลุ่มแหละ
อ๋อ
อ่า ไปโพสต์เสร็จก็ได้ไลค์เยอะ และคราวนี้เนี่ยก็มีคนมาบอกเราว่าเราเราโดนแซะโดนใครแซะเขาก็ใบ้ไปใบ้มา เป็นว่าไปแอดมินกลุ่มที่เราไปลงงานเนี่ยเขาแซะเรา
แอบถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าเขาแซะด้วยประโยคอะไร
ค่ะ ปากหวานก้มเปรี้ยวตอแหลอะไรเงี้ย
เออ
การที่เราไปชมเขาอ่ะการชมคนอื่นที่ทำงานแบบเดียวกัน
ครับ
มันหมายถึงเราไม่จริงใจเหรอ
เออ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Marshmallow Talk วันนี้แขกรับเชิญของพวกผมเป็นหนึ่งในคนที่ดังมากๆในวงการเบเกอรี่ เธอเป็นทั้งคนที่สร้างคอมมูนิตี้เบเกอรี่ชื่อดังของไทยเจ้าหนึ่งเลย ที่ชื่อว่า Bakery Society แถมยังเป็น brand ambassador ให้กับแบรนด์ชั้นนำของเบเกอรี่หลายแบรนด์มากๆ ขอต้อนรับครูทรายจาก Bakery Society ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> ผมเชื่อว่าใครๆ หลายๆ คนเนี่ยรู้จักครูทรายในนามเชฟเบเกอรี่ที่เก่งมากๆ ต้องย้อนเท้าความกลับไปนิดนึงว่าจริงๆ แล้วครูทรายเริ่มจากธุรกิจที่เป็นเบเกอรี่ด้วยเลยไหมครับ
เออจริงๆต้องบอกว่าอายุก็ประมาณนึงแล้วเนาะ
อืม
<laughs> ก็ไม่ได้เริ่มเบเกอรี่เป็นอาชีพแรกค่ะ
ครับ
ก็ผ่านมาหลายอาชีพแล้วค่ะ
อืม อืมอืม
ก็อาจจะไม่เกี่ยวกับสายเบเกอรี่เลยนะฟังแล้วอาจจะตกใจ
อ่าอ่า ครับ
ก็จะมีตั้งแต่ทำแบบค้าไม้มาตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแปลกใช่ไหม
อ๋อ แปลกเออต่างขั้ว
งงเลยนะงงเลย แล้วก็จะมีทำแบบรับเหมา
ครับ
ก่อสร้างค่ะตกแต่งภายในค่ะกับแฟนที่เป็น
อืม ครับ
interior ค่ะ ก็เปิดบริษัทมาก่อนที่จะทำเบเกอรี่ค่ะ
ครับอ๋อแล้วจริงๆแล้วด้วยธุรกิจรับเหมาก่อสร้างกับเบเกอรี่คือมันค่อนข้างต่างขั้วเลยอะไรคือทำให้ครูทรายสวิตช์จากการที่เป็นเอ่อรับเหมาก่อสร้างมาเป็นเบเกอรี่แบบเต็มตัว
อันนี้มันก็เรียกว่ามันน่าจะเป็นจากการที่ ตัวทรายเองเนี่ยเรียนคหกรรมมาก่อนตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคะจบคหกรรมมา
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืม
เสร็จแล้วก็ไปต่อในสายที่เป็นเอ่อออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะที่ไทยวิจิตรศิลป์
ครับ อืม ครับ
อ่าแต่ว่าหลังจากที่เรียนจบมาเราก็ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับเรียนมาเลยก็ทำธุรกิจตามที่บอกมาตลอดเนาะ
อืม
แต่ว่าพอเสร็จแล้วเนี่ยเอ่อมันก็เป็นช่วงเขาเรียกมันมีจุดเปลี่ยนในการทำงานนิดนึงที่ตัวนี้มันเป็น
ครับ
เขาเรียกว่างานอดิเรกของเราที่เรากลับมาทำตอนที่เราว่างระหว่างเราทำธุรกิจเพราะว่าส่วนหนึ่งอะใจเรามันมีความชอบแล้วก็ความรักในส่วนนี้มาอยู่แล้วค่ะค่ะก็เริ่มมาจากตรงนั้นเป็นจุดเล็กๆก่อนอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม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 โอ้น่าสนใจมากๆครับก็คือจะมีทั้งศาสตร์ที่เป็นฝั่งคหกรรมบวกกับฝั่งที่เป็นศิลปะในด้านเบเกอรี่มันสามารถมากลมกลืนกันได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถือว่าโชคดี
อ่า
ที่ได้เรียนทั้งสองสายค่ะ
อ๋อ
คือทั้งสองอย่างมันเป็นทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์เนาะอย่างการคหกรรมเนี่ยมันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งการทำอาหารการจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นศาสตร์ศาสตร์หนึ่งส่วนเอ่อการออกแบบมันเป็นเกี่ยวกับศิลป์
ครับ ครับ อ่า ครับพี่ ครับ
นะคะศิลปะในการคิดในการกระบวนการความคิดทุกอย่างเนี่ย
อ่า
แล้วพอเราสองสองอย่างมาผสมกันเนี่ยมันจะได้แบบว่าการทำงานที่มันดีขึ้นมีความแตกต่างมากขึ้นแล้วมันมีจุดเด่นที่แตกต่าง
อืม
ทำให้แบบว่ามันโดดเด่นออกมาค่ะอย่างนี้เลย
ครับอืมอืม ครูทรายครับแล้วเอ่อการที่ครูทรายบอกว่ามันเป็นกิจกรรมคลายเครียดที่เมื่อกี้เล่ามาครับมันกลายมาเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างกลุ่มคอมมูนิตี้ที่ยิ่งใหญ่อย่าง Bakery Society ขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ
อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เริ่มจากดราม่านะคะถ้าใครติดตามทรายมานานอาจจะรู้แต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้เพราะว่า
ดราม่า ครับ ครับ อ่า
มันผ่านมานี่ทำกลุ่มมาสิบสองปีแล้วนะ
ครับพี่
อ่าก็จะเป็นดราม่าค่ะ คือเมื่อก่อนเนี่ยช่วงที่ทำงานอดิเรกเนี่ย
ครับ
เราก็ Facebook ก็มาแบบสิบ สิบกว่าปีก่อนนะคือมันเพิ่งมาใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
ก็จะมีกลุ่มต่างๆเนี่ยที่เขาเปิดมาก่อนกันเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับเบเกอรี่เกี่ยวกับขนมเยอะแยะไปหมด
ครับ อ่า
เราก็ไปเข้าร่วมกลุ่มเขาหลายๆกลุ่มอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วโดยด้วยนิสัยตัวเองอ่ะโอเคมีพื้นฐานมาบ้างแต่เวลาทำงานอ่ะนิสัยส่วนตัวไม่รู้ว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องเสีย
ครับ
คือชอบทำจากหนึ่ง สองแล้วก็ไปเจ็ด แปดเลยคือความยากของงานต่างๆอะไรเงี้ยพอเรากลับมาฟื้นฝีมือเราอ่ะจะทำเบเกอรี่เล็กๆน้อยๆปุ๊บเนี่ยเราก็ไปงานยากเลย
ข้าม อ่าอ่า ครับ ครับ
อย่างตอนนั้นเขาก็จะฮิตเป็นแบบน้ำตาลปั้นฟองดอง
อ่าฮะ
รู้จักเนาะที่มันเป็นเค้กปั้นน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้จักครับ เออเออเออครับ
อ่ะก็ทำทำพวกนั้นขึ้นมาเลยเพราะว่าโอเคเราก็มีพื้นบ้างนะแล้วเราก็เอาเอารูปที่เราทำเนี่ยไปโพสต์ลงในกลุ่มกลุ่มอื่นกลุ่มอื่นตอนนั้นเรายังไม่มีกลุ่มแหละ
ครับ อ่าอ่าอ่า อ๋อ
อ่าไปโพสต์เสร็จก็ได้ไลค์เยอะ
ครับ
สมัยก่อนพันกว่าไลค์เนี่ยมันมันไม่น้อยเนาะเออเพราะ
มันเยอะมากนะ
community มันไม่ได้คนเยอะแบบคนละหมื่นหลักเจ็ดพันหมื่นคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ครับอ่าอ่า
เราก็โอ้ก็ไลค์เยอะแล้วเราก็โพสต์งานบ่อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะเริ่มมีผู้ติดตามมาติดตามเฟซเราอะไรเงี้ยแล้วคราวนี้เนี่ยเราก็ก็มีคนมาบอกเราว่าเราเราโดนแซะ
ครับ ครับ อ๋อไม่ได้รู้เองใช่ไหมครับ
โดนแซะ ไม่ได้รู้เองไม่รู้เองเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะแล้วก็ไม่ค่อยค่อยดูใครด้วยคือการจะโฟกัสตัวเองเยอะนิดนึงเงี้ยโดนแซะโดนใครแซะ
อ่าอ่าอ่า เออเออ ครับ ครับ อ่า
อ่าเขาก็ใบ้ไปใบ้มาเป็นว่าไปแอดมินกลุ่มที่เราไปลงงานเนี่ยเขาแซะเรา
อ๋อ
แซะดราม่าเราอะไรเงี้ย
ก็คือตอนที่ครูทรายทำหนึ่งแล้วเป็นสองแล้วอยู่ๆข้ามไปเจ็ดอะครับคือจริงๆคนอื่นเขามองเราว่าเรา show off เหรอฮะหรือว่ายังไง
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่มุมมองเขานะ
เออ
เอ่อคือถ้าเป็นเราเองเราก็มองว่ามันเรามีเวลาน้อยในการพัฒนาศักยภาพตัวเอง
เออ อืมอืม ครับ
ให้มันไว
ครับ
อ่าถ้าเกิดว่าเรามัวแต่เรียนรู้แบบสิ่งที่มันช้าๆค่ะเรียนจากเบสิกไปเมื่อไหร่เราจะเก่ง
เออ ครับ ใช่
เราจับของเก่งแล้วมาฝึกฝนให้มัน
ครับ
คล่องดีกว่าแต่ถ้าเกิดคนอื่นเขาจะมองแบบนั้นเนี่ยอันนี้เราก็ไม่ไม่ทราบได้เพราะเราเราโตแล้วเราเรียนรู้ในการใช้ชีวิตตลอดมาเป็นแบบนี้มาตลอดทุกอย่างในเรื่องของการใช้ชีวิต
ครับ อ่า ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อแอบถามนิดนึงได้ไหมฮะว่าเวลาที่เขาแซะเนี่ยเขาแซะด้วยประโยคอะไร
ค่ะ <laughs> อะไรนะ ปากหวานก้นเปรี้ยว
<laughs> หรอ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็นานแล้วแหละแต่ว่าประมาณเนี้ยก็คือแบบว่า
เออ
พูดได้ไหมตอแหลอะไรเงี้ยไม่จริงใจใช่ใช่ไม่ตอแหลอะไรเงี้ยเราก็เลยเอ๊ะการที่เราไปชมเขาอ่ะ
ขนาดนั้น เหรอ เออเออ เออ
การชมคนอื่นที่ทำงานแบบเดียวกัน
เออ ครับ ครับ
มันหมายถึงเราไม่จริงใจเหรอเราชมแบบเดียวกันไม่ได้เหรอแล้วทำไมคนอื่นถึงมี
เออ ครับ
mindset แบบนั้น
อ๋อ
เราไม่เป็นไงแล้วก็ยืนยันว่าณวันนั้นจนถึงวันนี้ตอบประโยคนั้นน่ะ
เออ
ยังไม่เข้าใจถึงทุกวันเนี้ย
เออ
ว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะการที่เราชมเขาแล้ว
เออ
ทำงานแบบเดียวกันแล้วมันมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีตรงไหนหรออะไรเงี้ย
ครับ ก็คือแค่เราไปเมนชมเขาเนี่ยนะครูทรายมันเลยเขาเขาเลยมองว่าเฮ้ยเราไปว่าเขาเราไปแซะเขาแล้วเรากลายเป็นคนปากหวานคนเปรี้ยว แค่นั้นเลยนะ
ก็ ก็น่าจะใช่ก็น่าจะแค่นั้นนะคะ
เหรอ โอ้ ความคิดคน
อ่า ก็ไม่รู้เหมือนกันเรื่องนี้ค่ะ
<laughs> เออ ครับ แอบถามนิดนึงได้ไหมฮะครูทรายมีแซะกลับไปบ้างไหมฮะ
ค่ะ โอ้ช่วงนั้นเหรอ
เออ
มันไม่ใช่เป็นการแซะ
อ่า
คือนิสัยตอนนั้นอายุเราก็ห่างกับเขาพอสมควรนะตอนนั้นก็สามสิบกลางๆแล้วนะ
ครับ ครับครับ
ก็ก็จะแบบว่าเป็นการเป็นคนที่ชอบมากเขียนคอนเทนต์ยาวๆ
อ่า
เขียนเลย
ครับ
ดราม่ามหากาพย์ขึ้นอย่างนี้แหละค่ะแล้วก็แถลงเลยแถลงเลยว่าแบบตัวเองเนี่ยมีแบบนี้แบบนี้เหตุการณ์แบบนี้มาและคือแถลงในฝั่งเราว่าเรารู้สึกยังไงแล้วมันไม่ได้จริงตรงไหนและเป็นคนที่บอกว่าถ้าพร้อมก็ตอบกลับมา
อ๋อ <laughs> อ่าอ่าอ่า ครับ อืม อืม อ่าอ่าอ่าโอ้
อ่าคือไม่ใช่หาเรื่องแต่เป็นคนไม่ยอมคนเออถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเป็นเป็นเป็นเรื่องเกี่ยวกับเราเนี่ยเราจะต้องแบบ
อ่าอ่า ครับ
declare กลับไปอย่างน้อยอ่ะเขาอ่ะเวลาเขาไม่ชอบเราหรือใครก็แล้วแต่ที่เราไม่ชอบเราเนี่ยเขาเขาไม่ไม่รับฟังอยู่แล้วแต่คนที่ติดตามเราอ่ะเขาจะได้เห็นข้อเท็จจริงอีกมุมนึงจากเรา
อ่า ครับ
อ่า
โหอย่างนี้ก็เหมือนครูทรายเปลี่ยนดราม่าให้เป็นโอกาสไปเลย
ใช่ค่ะใช่
เออ
ก็หลังจากนั้นมานะก็เลยเปิดกลุ่มเองนะคะ
เออ ครับ
แล้วก็ตั้งเรียกว่าตั้งกฎของตัวเองรวมถึงบอกให้ทุกคนทราบเลยว่า
ครับ เออ
กลุ่ม Bakery Society เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมาแชร์ไอเดียแชร์ความสามารถจะแชร์สูตรหรือแสดงตัวตนได้โดยอิสระ
ครับ ครับ
นะคะโดยที่แอดมินจะไม่ได้เข้ามาแบบแทรกแซงหรือยุ่งนะคะก็คือให้เขามาใช้พื้นที่เพื่อแสดงตัวตนเหมือนที่วันหนึ่งที่เราต้องการแสดงตัวตนแล้วเราแบบไม่มีที่ให้แสดงอะ
อ๋อ อ่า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 
อ่าอยากได้เป็นแบบนั้นค่ะหน้าหน้าที่แอดมินน่ะก็คือแค่ดูแล
อ่า ครับ
ดูแล community นี้อย่างเดียวก็ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ได้ อืม ครูทรายครับอยากสอบถามแนวคิดเบื้องหลังที่ว่าทำไมเราเลือกที่จะสร้าง Bakery Society เนี่ยมาเป็นกลุ่ม Facebook แทนที่จะเป็นเพจเหมือนที่อินฟูท่านอื่นๆเขาทำกันไว้นะครับ
ก็สำหรับทรายนะคะทรายมองว่าการที่เราจะต้องผลิตคอนเทนต์เข้าไปตลอดเวลาเนี่ย
ครับ ครับ เออ
มันค่อนข้างเหนื่อยเนาะอย่างเมื่อก่อนนะอินฟลูคนอื่นเขาจะมีเพจเนาะ
ครับ ครับ
มี YouTube อ่ะสมัยสิบปีก่อนมัน
ครับ
YouTube มันจะดังอะไรเงี้ยต้องพยายามสร้างคอนเทนต์เข้าไปตลอดเวลาเนี่ยซึ่งตรงนั้นเนี่ยเอ่อมันเป็นเรื่องของการใช้ทรัพยากรทางสมองเยอะมากในการที่จะคิดสูตรแจกสูตรออกไปอ่ะ
เออ
มันเหนื่อยและเมื่อไหร่เราเราหยุดทำคอนเทนต์อ่ะมันจะหยุด
อืม
อะค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของ community เป็นกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ไม่ลักษณะนั้นมันคือเป็นการที่ทุกคนน่ะเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้จะมีคนที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาทำคอนเทนต์ใส่ไป
อืม อืม
นะคะซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่เราได้ด้วยซ้ำคือคนอื่นเขาได้
ครับ
นะเขาก็จะได้แบบว่าเป็นการที่เอ่อถ้าคุณป้อนคอนเทนต์ดีๆเข้ามาในกลุ่มนะคะคุณก็ได้ผู้ติดตาม
เออ ครับ
นะได้ได้ผู้ติดตามกลับไปซึ่งคุณก็สามารถไปต่อยอดตรงนั้นได้เนี่ยมันเป็นการ take แล้วก็การ give ซึ่งกันและกันตลอดมา ทรายเองก็ต้องขอบคุณคนที่เขามาช่วยกันสร้างคอนเทนต์ในกลุ่มนะคะทั้งบางคนเนี่ยเป็นตอนนั้นเป็นตัวเล็กตัวน้อยตอนนี้ก็แบบใหญ่โตแล้วมีเพจมีอะไรกันเนี้ยก็ต้องขอบคุณเขามากกว่าที่มาร่วมสร้าง
เออเออ เออ
community นี้ไปด้วยกันแล้วก็ต้องขอบคุณคนที่เขาแบบว่าเป็นผู้ติดตามนะคะเขาคือทุกคนน่ะมีส่วนช่วยให้
อ่า
Bakery Society โตมานะคะ
ครับ อืมอืม
ดังนั้นทรายจะไม่แบบบอกเลยไม่เคลมจะไม่เคยเคลมตัวเองว่า
อืม
โตมาเพราะเรามันโตมาเพราะว่ามันเป็น
ครับ
community มันเป็นโตมาเพราะทุกคน
ครับ เออ
ค่ะ
คือจริงๆผมชอบโมเดลธุรกิจที่ครูทรายเล่ามาเมื่อกี้มากเลยเพราะว่าคือมันไม่ใช่เหมือนเป็นธุรกิจที่มันแบบ ที่มันเป็นธุรกิจที่มันแบบได้เงินมาแบบแบบรอบเดียวแต่มันเป็นธุรกิจที่มันแบบสร้างความยั่งยืนมันเป็น community ที่คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเข้ามาโพสต์นู่นโพสต์นี่โพสต์ผลงานคือถ้าผลงานเขาดีเนี่ยคือมันก็เป็นศรีแก่ตัวเขาแต่คือครูทรายเนี่ยในฐานะ Bakery Society เนี่ยแบรนด์มันก็สามารถเจริญงอกเงยอย่างยั่งยืนมีสปอนเข้ามาตลอดอันเนี้ยเป็นธุรกิจที่ผมว่าดีมากเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะใช่
อืม หลังจากครูทรายสร้างกลุ่มที่ค่อนข้างโด่งดังขึ้นมามากๆครับอะไรคือจุดเปลี่ยนที่การทำงานอดิเรกที่เป็นการทำขนมมาเป็นธุรกิจอย่างจริงจังนะครับครู
อันนี้ก็ต้องเริ่มจากคุณสามีเลยค่ะ
คุณสามี
ค่ะก็ตอนนั้นเนี่ยมันเป็นกึ่งๆยังทำงานอาชีพหลักอยู่ก็คือรับเหมาเนาะแล้วก็ทำแบบงานเบเกอรี่ไปด้วยและคราวนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยอุปกรณ์เบเกอรี่ทุกอย่างเลยมันแพงมากมันเป็นของนำเข้าซะเยอะนะคะแล้วมันก็ใช้เงินในบ้านเยอะมากแบบเดือนหนึ่งสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นเลยอย่างเงี้ยคือเราเริ่มต้นเราก็ต้องสะสมของอะเนาะตามสไตล์คนทำเบเกอรี่แล้วมันเยอะ
ครับ ครับ อ่าอ่า อ๋อ ครับครับครับ ครับ
แล้วสามีก็บอกมันไม่ไหวแล้วนะมันชักเงินในบ้านออกไปใช้เยอะงานอดิเรกอะไรถึงแพงขนาดนี้อ่าแล้วก็เขาก็เป็นคนที่แบบคิดเรื่องตัวเลขเยอะนิดนึงเขาก็จะบอกว่าถ้ามันแบบไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันเป็นรายได้ได้เนี่ยก็จะให้เลิก
ครับ อ่าอ่า
อ่าเขาบอกอย่างนี้เลย ลองเปลี่ยนให้เป็นรายได้ดูได้ไหม
ครับ แล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
ค่ะ ก็ต้องทำได้แหละทำได้จนถึงในทุกวันนี้ค่ะ
ครับ ตั้งไว้ไว้ไหมว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นรายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
เขามี challenge นะเลยนะโอ้โหแบบว่าตอนนั้นโหดมาก
อ่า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  ครับ
ก็บอกว่าเดือนแรกเนี่ยอยากเห็นว่าทำได้ไหมสักหกหมื่นบาท
แล้ว
เราก็โอ้หกหมื่นหกหมื่นรับเหมาไม่ยากแต่หกหมื่นเบเกอรี่ทำยังไงอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ เออ เออแล้วเป็นไง
เราก็เปิดสอนเลยค่ะเปิดสอนวันแรกมีคนมาเรียนสองคน
ครับครับ อ่าอ่า
อ่าแบบเปิดปุ๊บก็มีคนมาเรียนนะเมื่อก่อนก็เท่าไหร่นะสองพันต่อคนหรือไงเนี่ยจำไม่ได้แล้วอ่า
ครับ ครับครับ
แล้วก็เปิดแล้วเขาก็แบบโพสต์รีวิวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
อ่าเดือนนั้นอ่ะเดือนแรกอ่ะได้หกหมื่น
หกหมื่น
หกหมื่นหกหมื่นอ่า
อ๋อ
ตอนนั้นเหมือนกับเขาท้าแล้วแต่ว่ามันก็ยังแบบเอาเหมือนกับพูดออกมาแล้วยังไงต่อเขาบอกว่าถึงแสนแม่
อา อา ครับ
นะคะไปถึงแสนแม่ลองทำให้ดูหน่อย
อาๆๆอา
ถ้าถึงแสนจะปิดบริษัทรับเหมาแล้วมาช่วยทำ
อาๆ
อ่า
อ๋ออาๆถึง
โอ้ยก็สรุปว่า
ถึง
ตามนั้นค่ะถึงถึงแสนกว่าๆเลยแสนสองมานิดๆเนี่ยค่ะ
ต้องถึง <chuckles> อาๆๆเหรอปิดเลย
ก็เป็นจุดปิดเลยค่ะปิดบริษัทเลยค่ะแล้วก็มาเริ่มแบบว่าเข้ามาวงการเบเกอรี่จริงจังมากๆเลยค่ะ
อาๆ ครับ ครับ อ๋อแล้วณวันนี้คุณสามีก็คือเข้ามาอยู่ในวงการเบเกอรีเต็มตัว
ผลัดกันค่ะตอนนั้นเรา
ผลัดกัน
support เขาใช่ป่ะตอนนี้เขา
อาๆๆอาๆโอ๊ยน่ารักครับ
support เราค่ะค่ะ
แต่ยุคนี้ผมเห็นใครๆก็อยากออกมาเปิดคลาสสอนอะไรสักอย่างอะไรคือจุดที่ทำให้ครูทรายคลาสของครูทรายอะครับเหมือนประสบความสำเร็จและโดดเด่นมากกว่าคนอื่นๆนะฮะ
ทรายมองว่าทรายเห็น pain point ค่ะของของแต่ละคนของทุกคนเนาะ
อืม อืม
บางทีคนที่เขาอยากจะมาเรียนเบเกอรี่เนี่ย
ครับ
เขาแค่อยากจะมารู้ก่อนว่าไอสิ่งที่เขามองเห็นเนี่ยแต่เขาไม่เคยจับเนี่ยเขาทำได้ไหมเขาจะเริ่มเรียนรู้เนาะดังนั้นการที่เขาไปเรียนสถาบันหรือว่าเรียนที่อื่นบางทีเขาจะไปเจออุปกรณ์เครื่องมือที่ค่อนข้างจะแพงแล้วก็แบบแบบขนาดระดับใหญ่ระดับอุตสาหกรรมค่ะ
อืม อืมๆๆ
ซึ่งโอเคมันเป็นของดีต้องยอมรับว่าดีมันก็แน่นอนออกมาทุกอย่างประสบความสำเร็จแต่คนที่เขาเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยเขาไม่มีใครหรอกที่ยังไม่รู้เลยวันนี้ฉันจะทำไอ้นี้ได้หรือเปล่าจากการที่มองเห็นนะยังไม่เริ่มเรียนเนี่ยแล้วต้องลงทุนซื้อเตาอบเครื่องตีราคาแพงๆมาตั้งที่บ้านนะคะทรายก็จะรู้ว่าแบบเนี้ยคือเราต้องแก้ปัญหาให้เขายังไง
อา อืม อืมๆ ครับ
เราอาจจะสอนจากอุปกรณ์ที่เล็กลงราคาถูกลง
ครับ
คุณภาพมันอาจจะไม่ได้ดีเหมือนกันกับออของแบรนด์ดีๆนะคะแต่ว่าใช้ได้ระดับหนึ่งเราก็บอกว่าโอเคเราจ่ายเงินแค่นี้นะเราก็สามารถที่จะอบขนมได้แต่อาจจะต้องเฝ้าเตาหน่อยนึงเครื่องตีมันอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะแต่มันก็โอเคมันทำสำเร็จได้
อืมอืม ครับ ครับ อาๆ
ลองกันดูก่อน
ครับ
ว่าชอบไหม
ครับ
นะคะว่าคุณไปต่อได้ไหมคุณค่อยลงทุน
อา
ซึ่งหมายความว่าเขาสามารถจะเรียนรู้แล้วกลับไปใช้เงินไม่เกินหมื่นหนึ่งในการที่จะเริ่มต้นแบบว่าฝึกหัดหรือเริ่มทำเป็นอาชีพเสริมของเขาได้ค่ะ
อืม อืม
ส่วนนี้คือส่วนที่ทรายคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ทัชใจคนทำให้คนมาเรียนรู้กับเราเยอะขึ้นแล้วก็รวมถึงความรู้ความสามารถของเราที่เราเราค่อนข้างจะซีเรียสมากในความรู้ถ้าเกิดเรารู้เลยต้องถ่องแท้ค่ะเราก็ต้องถ่ายทอดเขาอย่างเต็มที่
ครับๆ อืมอันเนี้ยคือการเข้าใจลูกค้าแบบแบบซึ้งลึกซึ้งจริงๆอ่ะครูทรายเพราะว่าเพราะว่าคือมันไม่ใช่ว่าเราแค่ขายแบบเอ้ยขายคอร์สนะแต่มันคือขายความเป็นไปได้ในการที่จะแบบเฮ้ยคุณจะเปิดธุรกิจรอดอีกหรือเปล่าเพราะว่าอย่าลืมว่าเฮ้ยคนบางคนต้นทุนน้อย
เรา ใช่ ใช่
แต่อันเนี้ยคือมันคือแบบเราเราสอนความเป็นไปได้ให้เขาด้วยว่ามันจะไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ใช่ค่ะใช่
ตลอดเส้นทางที่ผ่านมาครับ อะไรคือหลักการและจรรยาบรรณที่ครูทรายยึดมั่นมาโดยตลอดครับ
อย่างทรายเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครถามอะไรมาเนี่ยยินดีแบบช่วยเหลือแล้วก็ตอบทุกอย่างนะคะ
ครับ
คือรู้อะไรบอกหมดนะคะอะไรที่เป็นประโยชน์กับคนอื่น
ครับ
แล้วเราลองผิดลองถูกมาแล้วเนี่ยคือบอกหมดเลย
อา อา ครับ
อันนี้คือเรื่องหนึ่งดีความแบบที่ว่าเราเราจะให้คนอื่นตลอดเวลา คือเป็นนิสัยส่วนตัวแบบนี้นะ
อา
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอ่ะก็เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ของอินฟูและครูทุกท่านในวงการนะคะ
ครับ
ก็จะมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าทรายไปเรียนกับครูคนไหนมาเนี่ยนะทรายจะไม่เอามาสอนต่อ
อืม อา
นะคะ ทั้งสูตรทั้งเทคนิคหรือวิธีการต่างๆเนี่ยเป็นแค่การเก็บ
ครับ
skill ในหัวเราไว้อย่างเดียวก็พอ
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องที่ยึดถือมากๆเลยนะคะ
ครับพี่
แล้วก็เรื่องที่สองคือกับเพื่อนคุณครูในวงการอินฟูท่านอื่นเนี่ย
อืม
ต้องยอมรับว่าด้วยความที่เราอาจจะมีฐานผู้ติดตามเยอะกว่า หรือชื่อเสียงมากกว่าเขาเนี่ย
ครับ
ทรายจะไม่ทำคลาสหรือทำอะไรแข่งกับคนที่เขาทำอยู่
เออ
เช่นขนมตอนนั้นมันเหมือนเป็นเทรนเนี่ย
เออๆ
ทรายจะไม่เปิดคลาสเลยค่ะสังเกตไหมว่าทรายจะไม่มีคลาสอะไรที่เป็นเทรนตอนนี้ดังๆไม่ทำเลยนะคะเพราะรู้ว่าการทำเนี่ยเราอาจจะไปเบียดพื้นที่คนอื่น
เออใช่ๆไม่มี ใช่ ๆครับอืม ครับ
มันเป็น red ocean ด้วย ถ้าเราเรียนเรื่องเรื่องนี้มาเรื่องหลักธุรกิจอะนะ
อาๆ ครับ ครับ
เราถ้าเรามีความรู้ความสามารถเราคิดใหม่ทำใหม่ตั้งชื่อขนมใหม่เลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหาขนมที่ตอบ pain point
ครับ
ให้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 นักเรียนดีกว่า
ครับ
แล้วเราพอเราทำอย่างเงี้ยเราไม่ไปเบียดใครในวงการเนี่ยเราก็จะเรียกว่าไม่ค่อยมีศัตรูในวงการนะหรือว่า
อืม ๆ
เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า
อ๋อ ได้เลย วันนี้ขอบคุณครูทรายมากเลยครับที่มาแชร์ประสบการณ์ดีๆ ผมอยากให้ครูทรายลองทิ้งท้ายถึงคนที่แบบยังตามหาความฝันของตัวเองไม่เจอ แล้วก็อยากกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบครูทรายนิดนึงครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าอย่ากลัวที่จะลองผิดลองถูกนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาตัวทรายเนี่ยลองมาทำมาหลายอย่างมากแล้วนะคะ
ครับ ครับ
แล้วสิ่งที่ไม่เคยหยุดเลยก็คือลองหาโอกาสหรือทำสิ่งใหม่ๆ หาช่องทางค่ะ วันนี้มันอาจจะยังไม่สำเร็จ แต่พรุ่งนี้มันก็สำเร็จก็ได้นะคะ
ครับ
ก็คือต้องเปิดประตูตัวเองเรียนรู้ในหลายๆช่องทางนะคะ แล้วก็เผื่อเรียกว่าเผื่อในช่องทางทางหนีที่ไล่ต่างๆไว้ให้ให้ดีด้วยนะคะแล้วก็อันเนี้ยหลายคนนะคิดแบบว่ามันมันไม่มีกำลังใจก็อยากให้แบบว่าเอ่อมองมองนะคนความสำเร็จคนเรามันไม่ใช่ผ่านมาแค่แป๊บนึงสำเร็จเลยนะคะ
ครับ
ความสำเร็จที่ดีมันคือความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ
ครับ อืม
ก็อยากฝากไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ
โอ้ แล้ววันนี้ขอขอบคุณครูทรายมากเลยนะครับ ที่มาเป็น guest speaker ให้กับเราในวันนี้ ผมมั่นใจว่าคนที่ดู อี พี เนี้ยคือจะต้องได้ครูทรายไปเป็น inspiration แน่นอนเลย
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับ Marshmallow Talk ใน อี พี หน้าจะไปสัมภาษณ์ใครกันต่อติดตามกันนะครับ